นั่นไง แล้วเราโดนเลย เราโดนเลยครับ เสร็จก่อน เสร็จก่อน โอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย เอาอีก เอาอีก มาดิ มาดิ เร็ว เอาอีก หายตัว <laughs> รอด ก็น่าจะดีมั้ง ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห จืดๆครับ จืดๆครับ แอบเรียบร้อยไป เฮ้ย นี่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 ครับ จัดไปครับ โอ้โห ยิงมัน ดู ว้าว แทบหมดเลย แทบหมดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Leo กัน หลังจากเราลองใช้ Molot T ครับผมกับเจ้า Pathfinder ไปแล้ว มาลองใช้ตัวของมันเองบ้าง อาวุธ Tempest แล้วก็ Molot T ครับผมเป็น Ultimate ทั้งเซตเลยนะ โดย Tempest ครับผม damage อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ยิงที่ แปดร้อย เมตร reload สิบ วินาทีครับ แล้วก็ค่ากัดกร่อนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ต่อวินาที กัดกร่อนเป็นเวลา ห้า วินาทีครับผม ซึ่งเอาจริงๆ damage ของเจ้า Tempest เนี่ยมันก็โดดจากเจ้าเนี้ยพอสมควรเลยนะ damage มันต่างกันเกือบเท่าตัวเลยครับ ผมว่ามันน่าจะแรงถ้าเกิดมี Tempest มาเพิ่มอีกอันนึง เพราะเจ้า Pathfinder ที่เล่นไปอ่ะมันมี Molot T สามอันใช่ไหมสำหรับ Ultimate Leo อยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามนะครับผมเลือดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น speed อยู่ที่ ห้าสิบ ไมล์ค่อนข้างที่จะช้าเลยนะและความสามารถครับผมเจ้า Ultimate Leo เนี่ยกด skill ปุ๊บ ก็จะทำให้ยิงแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็มี Reflector บล็อกความเสียหายที่เข้ามาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งแล้วก็สะท้อน damage กลับไปตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้สะท้อนหนักพอสมควรเลยนะ แต่ประเด็นคือกันแค่ ห้าสิบไงปืนสมัยเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่กันเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า ก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับผมสำหรับนักบินครับผมผมจะใช้เป็น Icarus นะครับ จะทำให้เจ้า Leo เนี่ยมี quantum radar ระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตร skill ต่างๆก็ตามนี้เลยเนี่ยผสมกันทั้ง Ultimate ทั้ง Leo สำหรับความเชี่ยวชาญนะครับผมต้องเป็น damage dealer แน่นอนอยู่แล้ว และเชิงรุกก็จะเป็นตาทิพย์นะครับ ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ultimate Leo Molot T Tempest ลงสนามมาดีกว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะ หุ่น Ultimate ที่ได้มาแสนยากเซตนี้ครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เราจะต้องระวังแค่พันร้อยเอออาวุธอื่นอ่ะไม่ใช่ปัญหานะเอาจริงๆอ่ะพันร้อยกับแปดร้อยก็ได้ จัดไปครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นานแหละเพื่อนละเพื่อนเรา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คือเขาจะสงสัยเราไหมเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมาแล้วอุ้ย ไม่มี Pathfinder ดิ แดดจังเลยนะแดดจังเลยนะมาลองดูครับโอ้โหไอ้นี่อะไรเนี่ยปืนแปดร้อยเหรอโว้โว้โว้พันร้อยครับ เฮ้ยนี่มันแดดจังวะเฮ้ย เฮ้ยแดดเยอะไปป่ะ ไม่ใช่แล้ว โล่ม่วงมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ บ้าบอที่สุด อะไรอะไรแหม หมดหมดหมดขอแอบก่อนเฮ้ยโอ้โหฝั่งนี้ไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครอยู่บ้าน <laughs> ไอตัวไหนตัวไหนตัวไหนไอนี่อะไรเนี่ยไอดาบครับอือหือ จัดไปครับเทสเหรอ ว้าว เฮ้ยปืนลั่นว่ะ นั่นไง เร็วเร็วหมู reload โคตรนานอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเทสบุกบ้านเราแล้วว่ะเพื่อน ข้างหลังเพื่อนเออเกิดแล้วครับ อันนี้แฮสเตตัสครับ เอาไปกินเอาไปกินอีกอุ้ย เราไม่มีเจาะโล่เรามีแต่ตาทิพย์ ตาทิพย์เรามีเราก็ต้องใช้ดิ นี่ไงฟืบ <laughs> เอออันนี้ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยเทสเหรอเราหายตัวก่อนครับ why why เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เสาเราไม่ได้เลยว่ะ สองหนึ่งแหมแล้วเราก็ซ่าอีกแล้วเนี่ย นั่นแหละเออว้าว ตาทิพย์เราก็ยังไม่ไม่ไม่เสร็จยังไม่เสร็จเอาเอาเอาเสร็จโหเพิ่ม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 เลยว่ะ โอ้โดน อี เอ็ม พี อีก อี เอ็ม พี อีกไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว เข้ามาในระยะเราก็โดนนี่ครับโดนนี่ครับ ไปแล้วจ้าโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนหกร้อยอันนี้ไม่ไหว reflector เอาไม่อยู่ <laughs> บ้าเหรอปืนไททัน การ damage ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลีโออ่ะ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเข้าไปใกล้มัน เออแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นเจาะโล่จะดีไหม มันน่าจะดีมั้ง ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห จืดๆครับจืดๆครับแอบเรียบร้อยไป ไอตัวข้างหลังเลยตัวข้างหลังเลย ยิงไม่โดนอ่ะยิงไม่รู้จะยิงยังไงเนี่ย baby baby ไหนไหนไหนขอมอนเปลี่ยนฝั่งไปเปลี่ยนฝั่งมาเดินเนี่ยยืนอยู่แค่เนี้ยเอาจริงเราเข้ามาชิดไม่ได้เว้ยหุ้ย ตาทิพย์ครับ นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยอาเธอร์ไม่ได้จ้ะ จัดไปครับ โอ้ยจะบอกว่าปืนโค้งอ่ะ ปืนโค้งไม่ได้นะเสร็จเลย อุ้ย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 อะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย พินเซฟครับ จริงด้วยจ้านั่นไงนั่นไง เฮ้ยหมดแล้วว่ะหมดแล้วว่ะนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ก็เข้าดูดูดีนะเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ของเราแล้ว <laughs> พินเซฟมาเหรอ สองหนึ่งครับโอ้ยอะไร โอ้ยโดนล็อกเลย อ้าวผิดตัวเนี่ย โหเอ้ย ก็เอาดิวะหายตัวก็ไม่ทันโดนออดดอทเข้าไปเฮ้ย จัดไปครับลองดูกันว่าจะ จะ แปดร้อยเมตรครับ ตาทิพย์ครับ <laughs> เราเรามีเท่าไหร่ใส่หมดเลย เออโอ้โหดู ว้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอใช้คู่กันแบบนี้แล้วมันดูดีว่ะ แรงมากครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่เหรอ เทสป่ะ ใช่ไหมล็อกเป้าไว้ก่อนครับ โอเค จัดไปครับ ว้าวว้าวกัดก่อนกัดก่อนมามา โอ้โห โอเคเล็กครับผมเฮ้ยมันมาแน่ เล็กมาแน่ <laughs> โอ้ยสวยแล้วครับสวยแล้วครับมาลองดูดิ จัดไปครับผมกัดกร่อนกัดกร่อนด้วยนะ ดูดูดูตาทิพย์หายตัวก่อนครับ นั่นแหละนั่นแหละ เออเรียบร้อยไปเอ๊ะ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  ไอ้นี่ครับนี่เรายังไม่ได้ reload เสร็จเลย โอเคเพื่อนเราไปเอาเสาครับเฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนครับ อือหือ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ไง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  อ่าบังอีกเพื่อนบังอีกโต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 คาจิครับผม คือเอาจริงไอ้ ultimate ตัวเนี้ย ultimate สายไกล <laughs> ต้องกลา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 ยด้วยนะ เพราะว่าดูดิ เลือดนี่แบบแค่นี้นะแต่ว่าความ speed ของมันอะผมว่าหนีศัตรูไม่ออกเลย ยังไงต่อครับยังไงต่อครับเฮ้ยศัตรูหายไปไหนหมดเนี่ย ไอ้นู่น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 โดนบ้างเหรอ โดนบ้างโดนบ้างครับอ้าว โอ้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 อะไรเรายิงขู่ไว้ก่อนยิงขู่ไว้ก่อนอ่ะก็มาสิเฮ้ย test ป่ะไม่ใช่ว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยถึงบ้านแล้ว เร็ว จัดไปครับ โอ้โห ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ นี่ไงนี่ไงดู กัดก่อนกัดก่อนครับผมอือหือ เนี่ยเราถ้าเกิดไม่ไม่เอาเสาอ่ะ <laughs> เพื่อนจะว่าอะไรม่นไหม ผมมันก็พยายามเต็มที่แล้วนะ ช่วย support ทีมไงเนี่ยเออกัดก่อนครับ โอ้โหขอโทษด้วยเพื่อนท่าทางจะเข้าเนื้อเยอะ <laughs> กัดก่อนกัดก่อนจึ๊บเรียบร้อย assist ครับว้าวมานี่แหละครับ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีโอ้ยตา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 ย จัดไปลูกตาทิพย์ครับ แน่แน่แน่เอาดิมามาเฮ้ยกิฟเหรอเฮ้ยหายแต่ว่าตอนนี้มันจะต้องหายตัวแค่สามวินาทีดิ ว้าวว้าว โอ้โห เร็ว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 ไว้ <laughs> ปืนยิงไม่ออกกระริ้วกระริ้วเดี๋ยวรอลงพื้นก่อนว่า นี่ไงนี่ไงเฮ้ย test ครับ อือหือไอ้นี่อีกนี่ครับ แพทเตตัสด้วยอ่ะหมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยมานี่แล้ว กิฟฟินว่ะโอ้โหสิบวินาทีนานมาก นั่นไง นั่นไง ตาทิพย์ไปครับผมตาทิพย์ไปครับผม ก็มาสิครับผม อะไรเนี่ยเมาเลอร์ครับ ลองยิงไททันดูดิ โอ้โหไม่เอานะไม่เอานะ ก็ซิล่า <laughs> ขออีกสี่วิสาม สอง หนึ่งครับ เพิ่มพลังครับ นั่นแหละโอ้โหไหลพลังโอ้โหเด้งว่ะเลือดเด้งว่ะ นั่นไงเราหายตัวก่อนแล้วกันนะเฮ้ยมันมีมูรูเมสอยู่ตรงนี้นะ โอเคเราต้องค่อยๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> คือเราได้แค่ support นะเพื่อนมอนบุกไม่ได้เพราะมันไม่มี skill อะไรที่แบบดีๆเท่าไหร่เลย โว้วโว้วโว้ raptor ครับโอ้โห นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยไป reload โอ้ยโอ้ย reflex ก่อน reflex ก่อนโอ้โห ตาทิพย์เลยครับอ้าว เรียบร้อยจ้า เฮ้ย test ว่ะ จะเอาว่างั้นจะเอาเหม แล้วนะเรายิง reload กระสุนก่อนครับ เพราะว่าเอาจริงมันต้องอยู่เต็มๆอ่ะมันถึงจะโอเคเวลาเสาหมดแล้ว โอ้ย คือไม่สามารถบุกต่อได้แล้วอ่ะ อุ้ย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 จบเลย โอ้ยก็ไม่ได้เสาเราจะมาลองเล่นลีโอไง มันสาย support ไง ultimate ลีโอจ้า ไปลุยกันครับผมปืนแปดร้อยเราจะเข้าไปใกล้ๆทำไมตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ จัดไปครับ เพชรเหรอเฮ้ยบลายบลายอะไรวะ โอ้ย โอ้ยเอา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  วิ่งกันพลาดแล้วก็ไปดันคนนู้นดันคนนี้นะ แหม เฮ้ยเทสมาแล้วเหรอ จะเอาวะเฮ้ยเล็กครับ แหมดูด้วยบ้านเราอยู่กันเยอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> reload แป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราโหดแท้ว่ะ นั่นไง แล้วเราโดนเลยเราโดนเลยครับเสร็จก่อนเสร็จก่อนโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยเอาอีกเอาอีก มาดิมาดิเร็วเอาอีกหายตัว <laughs> รอดโอ้ยทั้งหมดไอ้ raptor มาอีกบ้าบอที่สุดโอเคโอ้ยขาแข็งหมดเลย ถอยก่อนลูกถอยก่อนลูก นี่ไงเรามีเพื่อนดีครับเรามีเพื่อนลิงไง เอาสิครับก็เข้าเนื้อนะฮะเร็ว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  อือหือ เฮ้ยอะไรยิงหลังอะไรยิงหลัง อือหือ ไอ้แฮตเตตัส แอบ <laughs> แอบเท่านั้น เพื่อนเราไม่มีแล้วหรอ ไม่มีใครฮิวให้เราแล้วหรอเฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่แหมทำมันเนียนทำมันเนียน โอเคถอยก่อนครับถอยก่อนครับ มาเด้เราแปดร้อยนะ อุ้ย แต่ว่าเราไม่มีเจาะโล่ไงเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยเพื่อนเรามีเจาะโล่อ้ายเสร็จเลย <laughs> โอ้ยเหลือสามคนครับผม เฮ้ยทีมเขาหายไปไหนหมดแล้วคือเราไม่มีฮิวเลือดเลยเว้ย แต่ว่าเราฮิวเลือดได้ด้วยการใช้ skill เนี่ยแหละ <laughs> จัดไปครับ เอาดิเอาดิมาวัดกันดิฮะฮะ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเป้า อะไรวะเนี่ย ว้าวดาบครับถอยถอยถอยลูกถอยลูกเออนี่ปิดโล่เราปิดโล่เราก็ไม่ช่วยอะไรวะ เราไม่มีเจาะโล่วะเฮ้ยนี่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 ครับ จัดไปครับ โอ้โหยิงมัน ดู ว้าวแทบหมดเลยแทบหมดเลย นั่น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  ดีดีดีสนุกสนุกแต่ว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาระยะหกร้อยเมตรหรือเปล่า นั่นไงเรามีตาทิพย์ครับ หูยเขาบินเร็วว่ะ ดูดิ โอ้โหเราแปดร้อยเมตรเราต้องถอยไปไกลๆก่อนป่ะเราขึ้นเนินได้ไหม ต๊อกเออขึ้นเนินขึ้นเนินยังไงอะไอ้ตรงนู้นครับตรงนู้นครับเก้าร้อยเมตรมาอีกแล้ว สวยแล้วสวยแล้วไปครับ หายตัวอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยหายตัวสิบวิด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอ่าเด็ก็เอาเดี๋ยวเรามีตาทิพย์อะทำไมอะอ้าวเขาลงซะงั้นโถ่เอ้ยไอ้ตัวนี้ก็ได้ครับหมดก่อนโอ้โหแล้ว cooldown ตั้งยี่สิบสองวิในโมดูลเราอะเราฮิวเลือดแป๊บนึงครับ อ่าอ่ามามา มาเฮ้ยหมิงหมิงหมิงเอาอีก จัดไปครับลูก <laughs> ก็ขึ้นมาดิก็ขึ้นมาเราก็จะยิงไงโอ้โห คือเราได้แค่นี้จริงๆไม่เอาจริง เราจะบุกเหรอจะเข้าไปประชิดตัวอย่างเงี้ยเลยเหรอ มันได้เหรอ ว้าว เร็วหายตัวครับ โอ้โห จะเขาเมื่อไหร่จะได้คิวอีหมิงสักทีวะเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงแล้วเราก็แบบมีตาทิพย์แล้วแบบรี cooldown ยี่สิบสองวินาทีอย่างเงี้ย ตายตายตายคอนดอร์ก็ได้ว่ามา อันนี้แทนแล้วกันครับ อะไรวะเนี่ย raptor เหรอเฮ้ย Mauler เหรอโอ้โหเต็มเลยไททันเต็มเลย เสร็จครับเสร็จโอ้โหคอนดอร์ รีเลือดอีก ตาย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 นั่นแหละเออยิงมันไปมั่งไอ้ปืนไกลๆอ่ะ แล้วเราก็ reload ต้องโคตรนานเลย โดนล็อก เออ <laughs> เกลียดการล็อกขาคือธรรมดาหุ่นเราก็แบบก็แย่อยู่แล้วนะเสร็จกัน กลับมาลงจอแล้วครับผม <laughs> ตกลงมันจะดีใช่ไหมคือหุ่นมันก็ไม่ได้ดูโอเวอร์มากเว้ยไม่ได้แบบเป็น meta แน่นอนครับคือเอาจริงไอ้เซต ultimate เนี่ยทางผู้สร้างอ่ะเขาไม่ได้จัดมาให้มันคือ meta ครับมันเป็น หุ่นเหมือนเป็นของ rare ของหายากที่ให้เพื่อนๆสะสมกันคิดถึงอดีตอะไรอย่างนี้แต่เอาจริงไอ้บล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันอ่ะเอาไม่อยู่ โอ้โห แต่มันมีดีแค่อาจสะท้อน damage กลับไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีเนี่ยโดนจรวดหกร้อยซัดตุ้ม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 มามันจะไปอยู่ได้ไงล่ะถ้าเกิดไอ้ศัตรูตัวนั้นไม่เลือดน้อยจริงๆครับผม reflector ย้อนกลับไป damage ย้อนกลับไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้พอได้ครับแต่ถ้าเกิดเลือดเต็มๆอยู่อ่ะลีโอเจ็บอือหือสำหรับ Molot T กับ Tempest อ่ะเฮ้ยคือ Tempest มาเพิ่มกระบอกหนึ่งนี่ damage โดดขึ้นมาเห็นๆเลยครับจากที่ Pathfinder วันก่อนนู้น ใช้สามกระบอก Molot T ใช่ไหมพอเพิ่ม Tempest มาโอ้โหปัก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 เข้าเนื้อดีมากๆถ้าเกิดใส่แบ็คลีโอเล่สักสี่กระบอกมันจะดีมาก <laughs> แต่มันจะหาจากไหนเล่าโอ้โห คือผมมีแค่กระบอกเดียวนะเอาจริงว้าวแล้วเพื่อนล่ะครับผมมีใครเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้า Ultimate Leo คุ้มค่าหรือเปล่าที่เพื่อนจะทำการ์ด Ultimate ทำภารกิจ Ultimate เพื่อที่จะได้มันมาครับผมนะก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Leo ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย